แต่ว่ามันไม่คลาสสิก
อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแคสเกม Stone Age World ใน EP ที่1นะครับ
เพราะถ้ามีน้ำมันอ่ะไอ้พวกนี้
อันนี้ผมมาสอนเล่นวูบเลยนะ
มันจะไม่มีสนิมอยู่
วันนี้ผมมาสอนเล่นนะ อาจจะค้างๆหน่อยนะครับ อาจจะมีการหมุนหน่อย
ผมสั่งมาผมสั่งเข็ม500มันดันเอาเข็มเยอรมันมาให้ผมเป็นเข็ม3เหลี่ยม ก็ เออแล้วผมพอแล้วผมจะใส่อ๋อเอามาที่ร้านก็เออว่ะ พองั้นโทรมาเมื่อไหร่ผมว่าง อาทิตย์กว่าแล้วมันยังไม่โทรมาเลยเนี่ย
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ
ใช่ใช่แต่ว่า
ไปเลยไปเลย
เขาบอกเข็ม500
ผมอ่ะจะมาสอนวิธีลัดเวลจากเลเวล5เนี่ย
3 แต่เราต้องไปเอา
ไปถึงเลเวล150กันนะครับ
เข็ม500มาแล้วมาเปรียบเทียบว่า
ผมจะสอนทุกอย่างเลย
เออเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวติดมาให้ด้วย เฮ้ย ผมมาเจียวในอยู่แล้วของคุณเจียวนอกถ้าเป็นของพวก
ไปกัน จะจับมันได้ไหมเนี่ย รอดูไปอันนี้เขาก็ผมเพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ ผมเล่นในเซิร์ฟจีนถ้าเกิดใครอยากมาเจอผมก็ไปโหลดแล้วเข้ามาได้นะ ผมมีอยู่3เซิร์ฟเซิร์ฟไทยอังกฤษแล้วก็จีน
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
มัน
จับมัน เกมเนี้ยจะไม่เหมือนกับ Stone Age Begin นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดจับปุ๊บก็คือได้เป็นตัวเลยไม่ได้เป็นเหรียญ โอ้ได้หมดก็ดัดเอง ผมกลัวว่าแบบคลิปมันจะดูสั้นๆ นี่นะ มันจะมีอยู่ข้างๆภารกิจเนี่ยที่มันแบบมีสัญลักษณ์รูป เนี้ย150เนี่ย LV 150เนี่ย กดเข้าไปตรงนั้นมันก็จะอยู่อย่างนี้ แต่เราต้องเลเวล12ก่อนถึงจะทำได้นะ แล้วก็ไปทำภารกิจให้ถึงเลเวล12ก่อนแล้วเราค่อยมา ลัดกันนะครับ
เดี๋ยวถามต้องก่อนถามต้องก่อน
เราก็พามาเดินเล่น เดี๋ยวผมจะจัดสุดแน่นอนถ้าเกิดผมเลเวล150เนี่ย จังหวะนี้ผมก็แบบ มาฟาร์มเวลไปนะ โอเค ผมมีอยู่3เซิร์ฟถ้าเกิดอยากเข้ามาเล่นกับผมก็ คอมเมนต์มานะครับว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนผมจะได้ตอบ
เข้าไปดูเข็น ไปต้น3 เมตร
นี่ได้
เปิดขายแล้วนี่ อ๋อลูกค้า
อาจจะมีเสียงเพลงหน่อยนะครับ ไป เปี้ยไปหนึ่งครั้ง เอานี้ไปกันมันหนี อันนี้อยู่ในช่วงที่มันสอนเล่นอยู่นะครับ
ดองจนเปื่อยแล้วอ่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสอนเล่นนะครับ
เมาไปตอนสว่าง
โอเคเลเวล6แล้ว อีก6เวล ไป เดินอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย อัดอยู่ ไปทำภารกิจต่อ โอเค เฮ้ยเลเวลจะขึ้นแล้ว
บอกว่าจะหวงทำไมหวงก็เป็นภาระ
ถ้าเกิดคลิปนี้สอนไม่ทันก็ ไปต่อ EP 2นะครับ
ว่าไปเนี่ย
ตอนนี้เรายังกากอยู่
อะไรอะว่าอะไร เจ้าของ เตียงวูบวาบวูบวาบเหรอ บอกว่าเขาหวงมาก
เราไม่เฉยเลย
เจ้าของ
ผมยังมีอีก2เซิร์ฟนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนเอง
ไม่นาน
เมียเขาอะเมียคนที่ตาย
ได้
นี่ไง เขาหลี แล้วก็สว่าง
บายบายทำต่อ
ขอเลขเลย
ตะเกียงไม่เจอ ตะเกียงอยู่นี่กระดินนี่
เอฟพี่เชอร์เอฟฉันฝัน เอ้ยไปกางเต็นท์ล่าสุดเดี๋ยวพี่โต้งได้ยินคนเรียกอ่ะนึกว่าต้นอ่ะ โผล่ออกนอกเต็นท์ไปไม่มีใคร แล้วไอ้โชคมันก็หันไปทาง
โอน
ดับเลยอ่ะ
ใช้เวลาละโอนเลย
เอาแล้วคุยเรื่องเจ้าของตะเกียงจบเฮเลย
พูดเรื่องจริงพี่ เมื่อก่อนแกเปิดหน้าบ้าน
โอเค จังหวะนี้ก็รอไปก่อนนะครับ เขาก็รอสอนเล่นอัตโนมัติ
ไหนดูตอนผมมา
ไม่ใช่ไอ้ปั๊มตอน
มีตัวนี้ของผมเกือบตายแล้ว
พี่โต้งมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
4 ชั่วโมงอัพ
ตีไปเฮียตายเลย
และนี่ครบ4 ชั่วโมงยัง
แต่นี่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เขาบอกว่าพาดพิงเขาหรือเปล่า
ไปไป โอเค ถ้าคลิปนี้ไปไม่ไหวก็ไปต่อ
แต่สวย
EP หน้านะ
หรอสวยนะ คือทรงสวยที่ชอบ ไม่นิ่มแต่ทรงอะสวยที่ถ่ายรูปอะ
นี่มาวันนี้มานี้
ใช่ คือทรงตะเกียงสวยจริงๆเห็นแล้วก็ชอบ
ไปไป
ชอบที่มันมีปีกออกมากลมๆเนี้ยเหมือนการบิน
รับ เลเวล8แล้ว อีก 4เวล
ลุงโต้งแล้วของเราใช้ได้หรือเปล่า
เนี่ย พี่ดูดิดูดิฝีมือผม
เนี่ย
นะ พอเดี๋ยวพอไปเที่ยวนะจะโชว์นะพัง เขาจะออกงาน เออ
แล้วถ่ายรูปอัดโปสเตอร์ไว้ เวลาออกไปเสร็จแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งมันเคย
ก็เอ้ยเอ้ย
แปะ
ใช้ได้นะ
ไม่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  ก็เวลาไปเที่ยวก็ใช้ตะเกียง LED
โถ่เอ้ยไม่เก๋เลยนะอุตส่าห์
เฮ้ยไม่เก๋ได้ไงวะซื้อมาตั้งแพง
อ๋อเอ็ง
น้ำมันหมด
บาย
เฮ้ยไม่น่า
กลิ่นน้ำมันมันจะเหม็น
เฮ้ยเจอตัวนี้อีกแล้ว
วันนั้นอยู่บ้านนางนั่งทำพี่สาวบอกนอนไม่ได้เลยมันลอยขึ้นไปบนหน้าต่างห้องเขา
อย่าง ติดด่านอยู่คลองห้า
ผมปล่อยให้มันสู้อัตโนมัตินะ
ติดด่านอยู่คลอง
ผมปล่อยให้มันสู้อัตโนมัติอยู่นะครับ
ดูเจ้าของด่าน
เออ นะ
ที่ตัวเองเสียงดังเมื่อกี้
ที่ตั้งด่านในหมู่บ้าน
มาด่าน3แล้วด่าน3ด่าน3แล้วนะครับ
ไม่มีวันนั้นกลับตี 2 ยังไม่มีเลย
โอเค หมดเลเวล9แล้ว
ปิดมือ
รู้ได้ด้วย ได้ระดับ4มา
แต่เวลา ไม่ได้โทร
ออกกัน
เออ
แล้วพี่จับได้ไง
โอเคเลเวล10 และอีก2 เวล
วันนี้ ยังไม่ได้ทำบุญ
อำลา
อุตส่าห์ ได้เลขเด็ดตอนแรกว่าจะไป
ตอนนี้ผมก็เป็นมือใหม่นะ
ธุระก็เลยไม่ได้ไป
เป็นมือใหม่ในเซิร์ฟจีน
หาช่าง เพราะว่าได้ฝันทีไรแล้ว
เดลี่ เอาพวงมาลัยมาแขวน
พี่โต้ง
เมื่อกี้ของจริง คุยเรื่องเจ้าของ
คนดีมากเลยนะพี่
เมื่อกี้แอบไป
ชอบทำบุญอ่ะเนาะ
ลงหมดแล้วเนี่ย
ตังค์ธรรมดาธรรมดา แล้วเวลาอธิษฐานขออะไรอะไม่ได้ ให้แกช่วยอะตอนมีชีวิตอยู่
โอเค
แกพูดไป
แล้วก็มาตรงจุดหมาย
ได้
เออมันได้
โอ้เขาแจกช้างด้วยอ่ะ
แล้วอย่างนี้ทำไมเขาถึงให้มาได้อะ
โอ้เอด้วย
เขาตายแล้วแล้วต้นอะไปขอซื้อแล้วเมียเขาก็ไม่ชอบไงก็เลยขายให้
ดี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 
พี่ก็เลยบอกต้นว่าให้อธิษฐานขอแกเพราะแกหวงของใช่ไหม
โอเค ไปกันไป
ว่าถ้ามันเป็นของเองแล้วเองเอามาซ่อมไม่ได้เองขายต่อไม่ได้บอกให้อะ
go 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 อ่านนานหน่อยนะครับ วันนี้ยังไงอ่ะ ก็ต้องได้รีวิวนะ
เพราะว่าพอติดมันก็สวย นี่แหละเราก็ต้องขอ พี่โต้งไม่บอกจะได้แวะซื้อพวงมาลัยที่ตลาดรังสิต
ไปกัน
พี่กะปลูกมั่นมากเลย
พุ่งไปเลย
แต่แม่บอกว่าไปบอกคนอื่นทำไมถ้าไม่งั้นก็คือไม่ให้บอกเวลาฝันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แม่นแต่พี่ยังไม่ได้ทำบุญให้พ่อที่ฝัน้วันพ่อวันนั้นน่ะ
จีไป เย วันที่2 แล้ว
ไปฝันวันพ่อที่บ้านนี่ แต่ว่าพี่กับพ่อเวลาถ้าฝันอย่างเงี้ยก็จะถูกแต่ก็อยู่นิดหน่อย
เลเวล 11แล้วครับ โอ้ นี่
ๆแต่ไม่แน่โชคมันอาจจะมาอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่หวยเวลาคิดอะ
คลิปอ่านหน่อยนะครับผม
พี่โต้งขออธิษฐานเลย อันไหนเนี่ยขอ
งวดนี้ขอสามตัว
อ๋อไม่ใช่ลุงฮะน้ำมันหมด
โถ่เอ้ย
น้ำมันหมด
โอเค แล้วเราก็มารับ แล้วเขาก็จะให้วาดนะครับ เราก็วาดตามไปเลย
ไม่งั้นต้องพาไปออกงาน
แล้วเขาก็จะให้เลือกว่าจะเอาท่าไหน
เที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็ขอ
เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะเลือกตัวนี้ เพราะว่ามันเท่ดี
แล้วแกก็ตายแบบกระทันหัน
ก็อัญเชิญมาเลย
อ้าวเหรอ
คือกินข้าวอยู่แล้วเส้นเลือดในสมองมันแตกใช่ป่ะมัน
นี่ก็จะได้ตัวนี้มา
อ่า
ค่อยๆเบี้ยวไปแถบใช่ป่ะข้างหนึ่งก็จะอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ๋อกดตรงนี้ ทำไมตรงนี้
แล้วไปโรงพยาบาล หมอก็
เอาไว้
ทำอะไรไม่รู้สักอย่างแล้วก็จะเจาะเลือดไปตรวจแกช็อก
เลือกหาดูนี่
เร็วมาก
แล้วก็ไม่ต้อง
ไปทำ quest ต่อ งูที่แรกเขาสวยยังเลย ไปไป
ว่าเหลือเยอะป่ะ
แต่ส่วนใหญ่
ฮะ
ถ้าเกิดว่า
อุดอุด
บางคนเขาก็จะแบบเหมือนนอนหลับไปเลยแล้ว
นี่มันอุดอุดนี่นะ
เลย ง่ายไปเลยอ่ะ
สู้กันอุดอุด
เส้นเลือดแตก
ถ้าติด
ถ้าไปโรงพยาบาลทันก็ว่าก็น่าจะรอด
มามู
ครึ่งแล้ววะ
มันจะค่อยๆไป
แต่ไม่เสียนะ
ขึ้นซี่ก่อน
ไอ้
นี่ยัง
รู้
บุกทะลวงบุกทะลวงโอ้ย
ไม่รู้เลย เราจะเวอร์ชั่นไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ มาโม่อย่าเพิ่งตายนะ มาโม่ตีอย่างเบาเลย
พูดถึงแล้วก็
อุดอุด
จังหวะได้ตะเกียงมาพอดีเลย เสีย
อุดอุดของเราช่วยตีมันด้วย
ประมาณ 7มันประมาณได้ประมาณ7
4-5 เดือนแล้วเหรอ
ถึง 8 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่แล้วเมียเขาก็จะลง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตอนนี้หมูผมถึกมากเลย
อุ้ยน่าเสียดายเนาะ
มาโม่ตีไป
เต็มเลยอ่ะตะเกียงรุ่นเก่าๆโทรศัพท์รุ่นเ
มันมีค่านะ เออเหรอ
โอเค
ก่า
โอเค
ไปเหมาเลยได้ไหมเออ
ๆหมุนหมุนเงี้ยเขาบอกถ้ามีใครสนใจ เพราะเมียเขาไม่ชอบ
ตีไปตีไป ตีไปตีไปตีไป
แต่แล้วลูกเขาไม่มีเอาเลย
ตีไป โอ้ยมันพุ่งชงผมมา
พี่ต้องเราไปเหมาของ
นี่สวนสวนสวนเป้
เก่าเขากันเถอะ
ตายไปดิ
แม่นิ่มบอกว่าเขามีของสะสมโบราณเยอะ
โทรศัพท์เก่าๆอ่ะโทรศัพท์โบราณอ่ะนะ
โทรศัพท์เก่า
เฮ้ยทำไมการ์ดนี้ให้เราเด็กวะ
มีมี มีเพียบเลยในเก๊ะอะ
ๆมันวินเทจไหม
พี่ต้องมีแบบที่มันหมุนแล้วมันมือจับอย่างเงี้ยกลมๆ
ว่า
เมื่อก่อนตอนเด็ก
แต่ว่าการ์ด ว่า
เมื่อก่อนทีวีเป็นตู้ต้องเลือกอะ
การ์ดให้เราเด็ก
จะได้
ไปเลย พึ่ง
การ์ดน้ำมันนะไม่ใช่การ์ด
ปิ้ว
น้ำการ์ดไฮดรอลิก
โอ้ยเจ็บ ปาดไปตาย โอเค yes yes คุณตัวตายไปดิ
ถ้าของบางคนมันสะสมแล้วมันมีมูลค่าแล้วเอาไป
เอ้ เลเวล12กันแล้วนะครับ
ก็ได้นะ
แล้วก็
บางทีของมันแพงอ่ะ
กดจุดเกิด แล้วก็มาตรงนี้
มันมีน่าจะมีกลุ่ม
คน
แล้ว
คนที่
เอา
ก็กด
เขาเล่นอ่ะเนาะ
กล้าวกระโดด
มันถ้า
สู่ แล้วก็
เสียดายที่เขาไม่เห็น
กด แล้วก็กดตกลง
ว่ามันน่าเก็บ
แล้วก็
บางคนอยากมียังไม่ได้
level up
มันแค่ใส่สีเข้าไปใน
กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วดูนะดูเลเวลของผม เจดี รับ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  ตัวแดงนี่ผมมาบอกอีกทีว่าเอาไว้ทำอะไรนะ
ก็เหมือน ไอ้พวกน้ำมัน
แต่ก่อนอื่นเข้าจุดเด่นอยู่ที่
ไอ้น้ำมัน
แต่มันต้องใช้น้ำมันแบบนี้ใช่ไหมกลิ่นมันแรง
ซองจดหมาย ดูนี่ นี่
การ
ผมได้ตัวนี้
เออว่ามัน
ไดโนเทพเจ้า
เลิกอัดคลิปแล้วเหรอเสียงดัง
ยัง
ก็
ไปต่อไปรับ
บอกให้คนอื่นเบาๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รับ
อัดคลิปอยู่
ถ้าเป็น91ก็สีแดง
อู้ได้ของมันเยอะเลยรับ
ถ้าเป็นอะไรนะ
รับไปรับไปรับไป
ไอโซฮอล์ก็เป็นสีเขียว
รับไป
สรุปแล้วข้างในเตาเมื่อกี้มันนิ่ม กลิ่นมันจะแรงๆเลยอะ
ตัวนี้
อ่ะ
แล้วก็กบ
ก็
ครั้งแรก
แล้วก็ตัวนี้
สติกิน
ที่พี่บอกว่ามันต้องใส่น้ำไปหล่อข้างในให้มัน
พวกนี้ใช้ดีหมดเลยนะ
เขา
มัน
ร้อน
บอกว่าถ้าเมนูไหนที่มันต้อง
ก็ประมาณ 40-50
โอเคโอเคนี่ได้ตัว S มาตัวหนึ่งตัว
ใช้ไอน้ำ ให้ใส่
S นี่หายากนะครับ
ถ้า ไม่ใช้ไอน้ำไม่
ถูกกว่า
ตัว F เนี่ยหายากนะ ไม่ใช่หาง่ายๆ
จะทำเมนูอะไรดีอะกระจึงหลึงนอกจาก
ทาร์ตไข่อะนะ
เออ ถ้างั้นก็ซื้อทาร์ตไข่แมคโคร
มันมี
ดูดีดู
เอามาเวฟ
สำเร็จรูป
อร่อยอยู่
มีทั้งตัวทาร์ตแล้วก็ตัว
โอ้โห
เอาแบบสำเร็จที่มันเป็นไส้
ได้มาเยอะ
แล้ว
อยู่
เลย
ก็อบเอาอย่างเดียว
ข้างในเลย เนี่ยเข้าเตา
ไม่ต้องมานั่งกวน
ดึงดักกิน
เพียบเลยอ่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาก่อน ไปตรงนี้
พี่ก็ยกเตาให้น้องสะใภ้แล้วเครื่องตรงเครื่องตีอุปกรณ์ช็อกโกแลตให้เขาไปนั่งทำ
นี่ เอ อมีให้เรียกเพียบเลย
ตอนแรกเขาบอกว่าที่บริษัทให้ลดทำงาน6 วันเหลือ5ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะ
เขาก็เลยบอกไม่ได้ทำขนมในช่วงที่เขาโดนลดวันทำงานเขาก็เลยทำขนมไง
เอาตรงนี้ นี่เพชร
ทำสักทีทำได้ปะ
บึ้มเลย นี่คือรางวัลทั้งหมดเลยนะ
พี่อะซื้อไอ้ที่ปักสกูไอติม
โอ้โห
เหมือนเขามา
มาดูเพชรหน่อย
ทำ
เพชร โอ้
จะเอาสกูแบบ
2,000 2,000ก็ 2,000
ฉาบใช่ไหมแล้วเราเอาไอติมมาแล้ว
ไม่วันไหนไปทำกันดีกว่า
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มารับห่วง
กดลงไป
แล้วก็เพชร ไหนดูสิตอนนี้กี่
มีสูตร
3,000แล้วครับ
เสียตังค์เรียนเงินเก็บอยู่ในตู้อยู่เลย
มันรับตังค์
พี่เป็นคนไร้สาระอย่างเงี้ยแหละ
รับตังค์กัน โอเคกดแล้วไม่หมดมา
เงินละลายหมด นี่ยัง
ค้นหาตัวเอง
คนเต็มบ้านหลังเต็ม
นี่
ถ้วยพลาสติกยังเหลือเลย
สุดท้ายก็มาเจอ
พวกนี้เอาไปใช้ในทีมได้นะครับ
ร้านที่ตัวเองชอบ
ยังไม่รู้จะรอดเลยกระปอก
ก็เสร็จแล้ว
เก่งๆนี่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย
กระแป๊กอยู่เนี่ย มันทำแบบอะทำได้แต่มันมีปัญหาเรื่องตัวเย็บจริงๆนะ
แต่
และจำนวนน้อยเงี้ยมันควรที่จะมีจักรเป็นของตัวเองคนเย็บทีมอะสักคนสองคนเงี้ย
จุดเด่นที่ผมจะพามาดูไม่ใช่ตรงนั้น แต่เป็น
แต่
เดี๋ยวนะ
ใครจะมาลงทุนจักรมันก็ วันนี้เขาคิดค่าตัวอย่างพร้อม pattern มานะ ใบเนี้ย
แป๊บนึงนะครับทุกคน
สี่เหลี่ยมธรรมดาเขาคิดที่ 200นี่เขาบอกราคาพิเศษนะถูกค่าถ้าเกิดคนไม่รู้จักกันนะคือ300
นี่ เหรียญนี่ซื้อไปเลยใบนาว 400 อ่ะ
ค่าเย็บอะ
ค่า pattern ค่าตัวอย่าง
กดรับ
คือเนี่ยถ้าเราไม่ลงผลิตกับเขาเขาให้ pattern เรามาเพราะฉะนั้นเราก็เก็บค่า pattern เรา
ออกตัว ออก โอ้ได้เศษ
พี่ก็จะไปปล่อยใครเย็บก็ได้
ไม่เป็นไร ซื้ออีก
แต่เออใช่ pattern เราได้มาแล้วเราก็เอาไปให้
ใบนาว ออก
เพราะว่าเขาก็
ออกตัว
เหมือนสมมุติถ้าเราไม่ถูกใจฝีมือเขาเนี่ยเราก็เอา
ออก
pattern ไปปรับ
เย
แล้วพี่ก็เพิ่งรู้ว่า
้ ได้ตัวนี้มาแล้วครับ
ทรงยากๆอ่ะแต่ไอ้ทรงง่ายๆอันเนี้ยคนในซอยบ้านพี่อ่ะ
นี่จุดเด่นของเราคือตัวนี้
เขาเย็บเสื้อเขาคิดแค่ 30 บาท
นี่ ตัวเก่งตัวเก่งตัวเก่ง
คือสำเร็จแล้วอะ เขาบอกว่าจะลงกับเขากี่ใบก็ได้เขาไม่ซีเรียสเพ้ราะเขาทำเสื้ออยู่
โอ เฮ้ยไม่มีดอกไม้อ่ะ
พี่ก็เลยบอกเออถ้าอย่างไงดี แต่
เฮ้ยไม่มีดอกไม้อ่ะ
พี่ถึงบอกว่า
อ๋อมีคนส่งความรักมา
เพื่อนพี่โต้งก็บอกว่าก็ต้องมาดูเอาว่าเราอ่ะจะลงกับเจ้าไหน แต่ทรงยากๆไม่มีใครรับเลย
มีคนส่งรักมาด้วยอ่ะ
ทรงตั้งทรงสะพายใหญ่ๆอ่ะ พี่ก็เลยแบบ
เขิน
ก็คงต้องเริ่มแค่กระปอกกระแป๊กทรงเนี้ยแต่มันก็จะ
มาอัพกัน
หาแบบเนี้ยง่ายถ้าทรงที่มันยากๆมันก็ต้องหาคนเย็บ
ตรงนี้ อัพเต็ม
พี่ก็เลยแบบ
คิราโน่
ยังนึกไม่ออกเลยถ้าเราไม่มี
อาเต็ม
ช่างของตัวเองอะเนาะ จะปั้นได้หรือเปล่า
แพะ อาเต็ม
ก็เลยบอกว่าเออลองดูก่อน
ตัวนี้
ส่วนใหญ่คนทำกระเป๋าเล่นตัวแล้วก็บอกว่ารับแต่งานแบบ
อาเต็ม ไปจัดทีมกันก่อน
หนังกับผ้าหรือไม่ก็หนังไปเลยหรือเป็นแบบหมื่นหมื่นชิ้นอะไรเงี้ย
ออกไป ออกไป
50ใบเลยอะขั้นต่ำอะที่รับอะ
ออกไป ออกไป ออกไป
คะสีคะลายได้
ตัวนี้ มาแทน
แต่แบบหนึ่งอะ50ใบ
ตัวนี้ปกป้องหัวมา
สมมุติถ้าพี่มี 10แบบก็คูณเข้าไปเลยสต็อกท่วมบ้าน
ตัวนี้อยู่ตรงนี้
แล้วใครจะไปรู้ว่าขายได้หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้
พี่ก็ถือว่ามันไม่ว่าเสี่ยงสองอย่างหรือถ้ามีจับเองจะเย็บแค่ลายตาม
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้อยู่ตรงนี้
feel ก็ได้
อีกตัวหนึ่ง
ถ้ามีจับเองแล้วก็ทำ
ใช่ครับ
เรื่อยๆ
อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นตัวนี้แน่นอน
แต่ พี่เป็นคนถนัดแบบมากกว่าไม่ได้ถนัดเย็บไม่ได้ถนัด pattern
ตัวแดงกดใช้งาน นี่นะ
พี่ชินกับคนทำ pattern ที่นั่งตีกันที่ทำงานว่าฉันอยากได้อย่างนี้เธอก็ไปปั้นมาหรือเปล่า
นี่คือตัวเลือกทั้งหมดของคุณ มีโมบิส คอยาวแล้วก็ไอ้กระต่ายตัวนี้ไอ้กระต่ายปีศาจ
ก็มันก็เป็นข้อเสีย แต่ถ้าเกิดบางคนเด็กรุ่นใหม่ที่มันเรียนอ่ะ
แล้วก็มีดาชาโด
ทั้ง pattern ทั้งเย็บ
แล้วก็ตัวนี้
ทั้งแบบ
ไอ้เขาแหลม
แต่เขาจำ
ผมจะเลือกโมบิสเพราะว่ามันฮิวเลือดได้
เขามีเรียนทำ
กดอัญเชิญไปแล้วครับ เย้
ไม่ได้เรียน หมดแรงเรียนแล้ว
แล้วก็เข้ามาที่ไดโนกดเข้ามาตรงนี้
เป็นคอร์สใช่ไหม
อ่า
แล้วก็
หมื่น
ปู
แต่ไปเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพอ่ะก็มี
เย้
มีนะไม่เสียตังค์
แต่มันเป็น pattern เสื้อไง
หมดแล้วหมดแล้วเอาอันอื่นไปก่อน
ถ้า pattern กระเป๋าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบ
ไม่เป็นไรอย่าไปซื้อใหม่
เป็นสตูดิโอเล็กๆแล้วก็รับสอนเย็บ
มา
มันก็มีเรียนแบบ
โอเคโมบิกเข้าทีมเรียบร้อยครับ ไปใส่รูนกัน
ก็ต้องรอดู
ใช้งาน
ขอให้จุดธูป
ช่วงเริ่มก็ระหว่างหาช่างไปด้วยก็ ทำแบบง่ายๆแล้วแบบเน้นลาย
อืม
มาอันเชิญกัน
ง่ายๆที่จะเน้นผ้าลายผ้า แต่แบบช่วงจังหวะหาไง
เพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเราออกบูธหรือไปขายอะไรมันอาจจะเจอคนที่แบบเย็บส่งนั้นได้ส่งนี้ได้รู้จัก
หมัดให้ตัวนี้ เดี๋ยวมานะครับ
เขาประมาณนี้ แต่พี่ก็นั่งแบบว่าเออ
นี่
ไม่อยาก
กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยบายนาวไปเลย
หวังเยอะเพราะเก็บมาแล้วไงแต่ว่า ก็ลองดูสนุกสนุกเพราะว่าผ้าไปซื้อลายแล้วชอบเลือกลาย
บายนาว มาตรงจัดรูน
เอาลายผ้ามาตัดเป็น ชุดอะที่มันง่าย
ยัด เดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นรูนรักษาอันนี้ต้องเป็นรูนรักษา
ช่างที่บอกเนี่ยในหมู่บ้าน ศึกษาหน้าบ้าน
นี่รูนหัวใจให้ตัวนี้
เขา กระโปรงคอตตอนอินเดีย
รูนอันนี้ใส่ให้ตัวนี้
300 บานแล้วก็มีเชิ้ต
รูนโล่ใส่ให้ตัวนี้
ผ้าธรรมดาก็ 200
รูนสปริงอันนี้แล้วก็
เอาผ้าไปให้เขาตัดเก่งนะเขางานเย็บสวยเลยนะ
บันทึก ค่าพลังอยู่ที่ 50,080
ดูในเพจก็ได้นะ
อารมณ์เป็นแบบถ้าแบบตัวเดียวก็เป็นอารมณ์ครึ่งตัวอย่าง
โอเค
เอาแบบง่ายๆเหมือนเดรสเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไง นี่มันก็จ่ายเขา200เอาผ้าไปให้เขา
ใส่
อืม
ใส่
พี่ยังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวไปหาผ้ามาให้เขาตัดอีก
ใส่
อืม
ใส่
เพราะว่าพี่คนเนี้ยเพื่อนพี่โต้งอ่ะก็จะเอาคนเนี้ยเขาเย็บเป็นผ้าขาวม้าชุด่ตัดอยู่แล้วอ่ะ
ใส่ ใส
ก็จะเอาผ้าขาวม้าไปผสมกับกระเป๋าของพี่แล้วพี่ก็ถึงสั่งให้เขาทำกระโปรงลายเดียวกับกระเป๋า
ตัวนี้มีไหมอ่ะ เอาใส่ ใส่ ใส
ก็คู่กัน
่
เนี่ยรุ่นกระเป๋าเนี่ยเป็นรุ่นไฟ
เออ มันก็จะดูเต็มๆหน่อย
มีตัว
แต่เสื้ออาจจะไม่เยอะมากเอาทรงของเขาอะไร
เดี๋ยวมานะครับ
พี่ก็เลยบอกว่าคนเนี้ยดี
สุดแผง
ถ้าหาผ้ามา
โดยไม่ใส่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
เดิม
ไม่เป็นไร
ก็เอาตัวอย่างเสื้อมาให้เขาดูแล้วก็ซื้อผ้ามาเดี๋ยวก็พาไปที่บ้าน
นี่ใส่ได้ไหม ใส่ได้ แล้วตัวนี้ใส่ตัวนี้ได้
อยู่ตรงวัดบางพูน
แล้วนะ
พี่ก็ให้พี่โต้งแว้นมอเตอร์ไซค์
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพราะว่าผมมาสอนวิธีอัพอันนี้เฉยๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
วันนั้นพี่เขาขับรถพา แต่ต้น